แหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ห่างหายไปกันนานนะครับ โอ้โห เราเนี่ยดูอ้วนขึ้น อ่ะทักทายกันหน่อยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์คนกาฬสินธิ์ครับ และนี่ก็คือรายการเดินไปคุยไป
ครับ
ผมติดผม FC ครับ FC
ครับผมถ่ายรายการก่อน
อ่านกล้องทางหูครับ FC ครับพี่ FC ครับ
ครับกำลังถ่าย โอเค ก็อยู่กับรายการเดินไปบ่นไปนะ ก็คือเหตุผลที่ไม่ลงคลิปเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับ มีข่าวการเมืองหลายๆข่าวนะครับ ทำให้ผมไม่กล้าลงคลิปนะฮะ อย่างที่สองไม่ว่าง ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกลินๆนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ฝนก็ตกลินๆ หาสามล้อไม่เจอครับ ก็คือถ้าวันไหนฝนรินฝนตกก็คือจะกลับสามล้อแต่วันนี้ <laughs> สามล้อไม่มีสักคันนะฮะ แล้วก็ <laughs> จะว่ายังไงล่ะครับทุกคนก็ ตอนนี้นะฮะก็887ซับ กับอีก 1,787 ชั่วโมงนะฮะ ก็ ทำ YouTube มาก็เป็นปีๆแล้วนะฮะ ก็ คลิปนี้ ข้ามถนนแป๊บหนึ่ง บรรยากาศช่วงนี้นะฮะ ก็พายุก็เข้านะฮะ พายุก็เข้า เมืองไทยนะฮะทุกคน ทำให้ฝนตกแล้วก็ อากาศเย็น อากาศเย็นแค่ไหนผมก็เหนื่อยอยู่ดีแหละครับ เพราะว่า น้ำหนักผมตอนนี้ก็82 83 กิโลนะฮะ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคนเอ้ย ไปเส้นนี้แล้วกันนะฮะ เส้นเก่าที่เราเคยถ่ายไอ้นะพัดขาวซ่าไป พูดถึงในการฟัดขาวซ่าหน่อย ในสไตล์นี้แหละครับ ก็ ฟัดขาวซ่าก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะฮะ วิวมันไม่ดีเว้ย แล้วก็ ข่าวแต่ละข่าวก็ไม่ได้ข่าวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ไอ้ผมก็กล้าเล่าได้ไงอ่ะ เนาะข่าวก็ จักอะไร นะฮะ เดินกลับในฝนลิน มิติใหม่ของกูชัดๆ โอ้ ฝนลิน ก็ ที่มาอัดคลิปรายการนี้นะฮะ รายการนี้ EP นี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาอัดให้คนทุกคนหายเหนื่อย <laughs> นะครับ พูดแล้วก็ จะว่ายังไงนะครับ ก็ มีรายการที่ผุดขึ้นมาอีกหนึ่งรายการนะ ก็คือ รายการ ไม่เชิงผุดขึ้นมาหรอก ก็คือ รายการเก่านั่นแหละ รายการเก่าก็ทุกคนจำได้ไหมครับ ไอ้คลิปนี้อ่ะที่ ผมสัมภาษณ์2คลิปอะครับ นั่นก็คือสายน้ำขวาดแคร์นั่นเองครับทุกคน ก็คือ2คลิป คลิปโควิดกับคลิปดราม่า BNK ทุกคนจำได้อยู่เนาะ ก็คลิปนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็สัมภาษณ์ กำลังสัมภาษณ์ไปทีละคนนะฮะ เพราะว่ามันมีปัญหา อย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าผมนี่นัดกับแขก ทั้ง5คนไว้ เมื่อวันศุกร์นะฮะ ว่าเราจะถ่ายคลิปกันตอนบ่าย 3ครับ แล้วก็ โปรแกรมอัดครับ มีปัญหา โห ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะ มันไลฟ์ไม่มีเสียงอะทุกคน แล้วก็ ผมว่าผมจะไลฟ์แบบ สัมภาษณ์แบบรายการนั้น แล้วก็ นั่งสัมภาษณ์เป็นแบบนี้เลยครับ พอดีเลยหาที่คุย เหนื่อยอีเหี้ย นะฮะ ไม่ต้องนั่งนะเหี้ยรีบกลับดีกว่า นะฮะ ก็ <laughs> มีปัญหาครับ แล้วก็ดูกันว่าผมจะโทรสัมภาษณ์ทีละคนไปเลย แม่งก็มีปัญหาอีก ก็คือเงินหมด ไปเติมเงินมานะฮะ สัมภาษณ์แขกคนแรก ไปได้10 นาที สายตัด สายตัด ตาย นะฮะ ผมเลยเงืดคัก แล้วก็ แขกก็ได้โทรมาหาผมแล้วก็สัมภาษณ์ต่อจนจบนะฮะ ก็ไปแล้วคนแรก ผมเลยคุยกับแขกแล้วก็รบกวนแขก ทั้ง5คนว่ารบกวนโทรหาผมหน่อยได้ไหม คือแบบ ก็ขายหน้า ไม่ professional เลย นะฮะ แบบไม่ professional นะฮะทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้ ไม่มีอะไรมากแค่บอกว่า คลิปสัมภาษณ์นะฮะ ขออีกแป๊บหนึ่ง นะฮะทุกคน ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับแค่บอกว่า ทุกคนอยากเจอหน้าผมก็ถ่ายคลิปมาให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวหาแสงก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังนั่งรถสามล้อกลับนะฮะทุกคน ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง ทุกท่านนะฮะที่มาติดตามผมทั้ง887คนและ ขอบคุณ มากๆนะฮะที่คอยสนับสนุนผมนะฮะก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ผมแค่อยากบอกว่า คลิปต่อไปก็คือ สายนุพอดแคสต์กับ ปัญหาการศึกษาไทย กับแขกรับเชิญมีดังนี้ครับคนแรกพี่ฝัน นะฮะคนที่สองครับพี่เหรียญผู้ก่อตั้งภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย คนที่สาม พี่บิวเลขาภาคีนักเรียนแห่งประเทศไทย คนที่สี่ครับ พี่ ไม่ต้องเรียกพี่สิน้องเปโนนะฮะตัวแทนนักเรียนนะฮะคนที่ห้า อับดุลมาเซะ นะฮะตัวแทนนักเรียนจากภาคใต้เหมือนกันนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิป สายนกพอดแคสต์ EP ที่3ของเรานะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนคลิปลอยกระทงเจอกันแน่นอนผมไม่พลาดแน่นอนครับคลิปลอยกระทงนนทัวร์ special ลอยกระทงปี63ผมไม่พลาดอย่างแน่นอน และอีกคลิปหนึ่งครับคลิป เฟื่องฟ้าเกมอนุกูลนาลีปี63ผมก็ไม่พลาดอีกเช่นเคย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนนท์สายนก ไม่สินนท์คนกาฬสินธุ์นะก็มี3คลิปที่จะลงและมีอีกหลายๆคลิปที่อยากจะถ่าย แต่ก็ไม่มีเวลาถ่ายก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นนท์คนกาฬสินธุ์ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ แบตจะหมดละก็คือ ถ้าถ่ายยาวกว่านี้แบตหมดแน่ๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะก็ ไลฟ์ก็ยังมีนะฮะไลฟ์สายนก ไลฟ์ สตูดิโอก็ยังมีเหมือนเดิม ก็คงจะไม่ได้จัดรายการบ่อยๆนะฮะ ก็คงว่างก็จะจัดนะฮะ ถ้าว่างก็คงอยากจะจัดตอนเที่ยงนะฮะ ตอนเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะฮะ ก็คงอยากจัด จอดข้างในเลยครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ไปประตูนู้นเลยครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับอีกหลายๆรายการเลยนะฮะ รีวิวก็เข้ามาเถอะครับ ผมก็ไม่มีเงินที่จะกินข้าวแล้วนะฮะ ก็อ้อนวอนผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ใจดีเข้ามาด้วย นะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆอ่ะประตูโน้นนะครับ แล้วก็เข้าไป นะขอบคุณทุกๆท่านมากๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นนท์คนกาฬสินธิ์ด้วยไปนะครับ บ๊ายบาย